ขับผ่าน Index Living Mall บางนาเจอป้ายนี้เข้าไปโซฟาลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะให้ขับผ่านไปได้ยังไงล่ะคะ ไม่รอช้ารีบตรงดิ่งเข้าไปเลยค่ะ บอกเลยว่างานนี้ลดจริงลดแรง ไม่ใช่แค่ลดแรง แต่แบบให้เลือกเยอะมาก แต่ละตัวเขานั่งแล้วนุ่มมากจริง ๆ ค่ะ แบบนั่งปุ๊บแล้วไม่อยากลุกเลยอยากให้ลูกนั่งสบายๆที่บ้านเห็นแบบนี้คือใจละลายเลยค่ะ
นี่ก็
แล้วตัวนี้ที่แนะนำนั่งทีลืมความเมื่อยไปเลยแม่ ใครท้องใครทำงานหนักต้องมีโซฟาแบบนี้ติดบ้านไว้เลยนะคะ ปรับเอนได้โปรจึ้งเกินลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นสีหนังเท่ๆ หรือโทนมินิมอลมินิใจ ก็นั่งแล้วสบายสบายแต่แต่งบ้านได้สวยเลย อย่างรุ่นบ๊อบบี้ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ซื้อโซฟาสามที่นั่ง แถมฟรีโซฟา หนึ่ง ที่นั่ง มูลค่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้า ต่อกันที่โปร Buy More Save More ซื้อมากถูกกว่า ซื้อชิ้นที่ หนึ่ง ลด สิบเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่ สอง ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่ สาม ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็มีนะบอกเลยมาที่นี่ที่เดียวครบจบทุกรุ่น ทุกแบบ ใครใช้บัตรเครดิตบอกเลยยิ่งฟิน ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด หก เดือนสมาชิก JOYMember รับฟรีทันที สอง ต่อ ต่อที่ หนึ่ง ส่วนลด หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อที่ สอง รับเพิ่ม ห้าร้อย point โปรโมชั่นตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาถึง สิบเจ็ด กันยานี้เท่านั้นนะคะ รีบมานั่งมาช็อปกันก่อนหมดโปร